ประเด็นสำคัญทางการเมืองวันนี้ถูกจับตาไปในเรื่องของโควต้ากองสลากนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวเองพยายามสอบถามนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแต่ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะขณะที่ผู้ที่ถูกเชื่อมโยงโดยตรงอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลค่ะพร้อมบอกว่า5เสือกองสลากเนี่ยถูกทำลายไปตั้งแต่รัฐประหารปี57นะคะและก็มีการเปรียบเทียบตัวเองด้วยค่ะว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มักจะมีสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มาอาศัยอยู่นะคะก็มักจะถูกเป็นเป้าโจมตีเป็นธรรมดาค่ะ มาดูบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีกันก่อนนะคะนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ร่วมการประชาสัมพันธ์จัดกิจกรรมประเพณีลอยกระทงปี 2568 นะคะภายใต้แนวคิดลอยกระทงไทยไทยคารวาลัยพระแม่ของแผ่นดินนะคะโดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้ถ่ายภาพร่วมกับรัฐมนตรีและเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมค่ะซึ่งในระหว่างนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีได้ชี้มือไปที่นางนฤมลพินโยสินวัฒน์พร้อมกับถามว่ารู้จักคุณยายคนนี้ไหมค่ะจากนั้นนะคะก็ได้ชี้มือมาที่ตัวเองแล้วก็ถามว่ารู้จักพี่ไหมเด็กๆก็ส่ายหน้านะคะก่อนที่จะกล่าวอย่างอารมณ์ดีว่าไม่รู้จักพี่หรอจากนั้นค่ะก็ถามอีกว่ารู้จักลุงคนนี้ไหมก็คือร้อยเอกธรรมนัสนะคะเด็กๆก็ส่ายหน้าไม่รู้จักเช่นกันทำให้ทั้ง3คนเนี่ยต่างหัวเราะอย่างอารมณ์ดีค่ะซึ่งนอกจากบรรยากาศชื่นมื่นในตอนเช้าแล้วนะคะต้องบอกว่ายังมีประเด็นทางการเมืองที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะประเด็น7รายชื่อนักการเมืองที่ถูกเชื่อมโยงกับสแกมเมอร์นะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจโทรุทธพงษ์นวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าในส่วน7รายชื่อนักการเมืองยังไม่ยืนยันแต่ตนขอไปดูแนวทางการสืบสวนให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เป็นคนดูแลในส่วนนี้นะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าเป็นใครแต่จะพยายามตรวจสอบในส่วนของนักการเมืองที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนื่องจากเป็นนโยบายสำคัญหลักของนายกรัฐมนตรีค่ะส่วนเรื่องของเส้นทางการเงินนักการเมืองชอนะคะพลตำรวจโทรุทธพลเนี่ยกล่าวว่าขอไปตรวจสอบก่อนซึ่งในส่วนของกระทรวงยุติธรรมที่กำกับดูแล DSI ที่จับกุมคดีพนันออนไลน์พบความเสียหายไปแล้ว 35,000 ล้านบาทโดยกรณีที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องทำการตรวจสอบเพิ่มเติมและช่วงบ่ายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีก็จะกลับไปดูในรายละเอียดอีกครั้งฟังเสียงค่ะ
ก็ในส่วนคำถามนี้ครับตรวจสอบนะครับก็ยังไม่พบนะครับ ในส่วนของนักการเมืองทั้ง7คนนะครับ แต่ว่าบางส่วนเนี่ย ที่เราดำเนินการนะครับตามที่เป็นข่าวเนี่ย ในส่วนนี้ก็ได้ดำเนินการแล้วก็ตรวจสอบก็มีบางส่วนก็มีพบว่าเคย เคยมีการกระทำผิดจริงนะครับซึ่งวันนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้ ประสานงานนะครับเชิญทางท่านผู้การสงขลาเนี่ย เอาสำนวนมาพูดคุยนะครับดูในรายละเอียดที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะซึ่งได้ประสานทางท่านผู้บัญชาการภาค 9แล้วนะครับเป็นการประสานงานกันครับผมครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่อยู่ในความสนใจของสังคมนะคะก็คือเรื่องโควต้ากองสลากพลัดค่ะโดยที่ ขออภัยค่ะก็เรื่องโควต้ากองสลากนะคะโดยผู้ที่ถูกเชื่อมโยงโดยตรงอย่างร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะโดยทันทีที่ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสปฏิเสธทันทีบอกว่าวันนี้เจ็บตาพูดไม่ได้ก่อนที่จะระบุว่าในเรื่องโควต้ากองสลากตั้งแต่รัฐประหารปี 57 เนี่ย5เสือกองสลากถูกทำลายไปหมดแล้วซึ่งเป็นอวสานในอาชีพการขายสลากแต่หลังจากนั้นก็มีการซื้อมาขายไปเล็กๆน้อยๆนะคะตนจึงไม่ทราบเรื่องโควต้าสลากแต่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ พร้อมบอกด้วยนะคะว่าวันนี้เนี่ยตนยังมีไลน์ที่คุยกับน้องบางคนที่ออกมาแฉเรื่องสลากแต่ตนไม่อยากจะไปทำร้ายส่วนเรื่องสมาชิกพรรคที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากร้อยเอกธรรมนัสยืนยันค่ะว่าสมาชิกพรรคกล้าธรรมเป็นของจริงและตรวจสอบได้แต่ในทางตรงกันข้ามพรรคการเมืองบางพรรคก็อย่างที่สื่อมวลชนเห็นมันเป็นของปลอมแต่พรรคกล้าธรรมชัดเจนว่าตรวจสอบได้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามนะคะว่าสงสัยหรือไม่ว่าตนเนี่ยมักจะตกเป็นตำบลกระสุนตกมาโดยตลอดร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเวลานี้ตนเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่จะมีสัตว์ต่างๆมาอาศัยอยู่จำนวนมากและถูกโจมตีเป็นเรื่องปกติครั้งนี้ถือว่าเบามากสำหรับตนนะคะเพราะชีวิตที่ผ่านมาผ่านอะไรมาเยอะค่ะ
เรื่องสลากเนี่ย ตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหารปี 2557 5 เสือกองสลากถูกทำลายหมดไม่เหลือ อันนั้นเป็นอวสานของ การอาชีพการขายสลาก หลังจากนั้นก็ยัง ทำเล็กๆน้อยๆซื้อมาขายไปงั้น เรื่องโควต้าสลากไม่ทราบไม่สามารถให้ข้อมูลได้ สมาชิกพรรคเนี่ยนะครับ เรามีสมาชิกเป็นของจริงและตรวจสอบได้ นะครับในทางตรงข้ามมีพรรคบางพรรคก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นว่ามันเป็นของปลอม นะครับแต่สำหรับพรรคเรา นะครับชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ ถ้าทำไมถามว่าทำไมสมาชิกมันถึงขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งก็เพราะเราทำงานนะครับ เราอยู่กับพี่น้องประชาชนวันนี้ก็มีพี่น้องชาวใต้ ไปรอพบที่พรรคและจะเอารายชื่อสมาชิกพรรคที่เราไม่ได้เตรียมการเลยมาให้ เมื่อวานประชุมพี่น้องพีมูฟก็มีพี่น้องพีมูฟเอาสมาชิก พรรคให้มาอีก 2,000 กว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันถึงเพิ่มครับเพราะเราทำงาน นะครับ
ค่ะส่วนวาระสำคัญที่ต้องจับตาวันนี้นะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะเสนอขออนุมัติต่อสัญญาการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกนะคะรายการ MotoGP ประจำปี 2570 ถึง 2574 ค่ะภายใต้กรอบวงเงินราว 3,000 ล้านบาทเฉลี่ยปีละ 600 ล้านบาทนะคะขณะที่กระทรวงคมนาคมจะเสนอขออนุมัติกู้เงินเพื่อใช้ในการดำเนินการวงเงิน 1.8 หมื่นล้านบาทของการรถไฟแห่งประเทศไทยประจำปีงบประมาณ 2569 ค่ะรวมถึงนะคะเรื่องการยกย้ายแต่งตั้งที่น่าจับตาอาจจะมีการโยกย้ายผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาตินะคะและสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการกลับคืนตำแหน่งเดิมก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มีหลากหลายวาระที่น่าสนใจแล้วก็ต้องจับตานะคะซึ่งขณะนี้ค่ะก็เริ่มมีการขยับแล้วคาดว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีน่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจากนี้ค่ะส่วนในเรื่องของโควต้ากองสลากนะคะเดี๋ยวต้องจับตานะคะว่านายกรัฐมนตรีจะมอบหมายให้ใครออกมา action กับเรื่องนี้หรือไม่ค่ะ